โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Grand Theft Auto Dude ภาคห้านะครับผมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนนะปืนมาจากไหนอ่ะอ๋อฉันซื้อมาน่ะมือสองจากตลาดมืดเอ้ยนายดูมีตังค์เยอะนี่จะขอยืมสักสองร้อยห้าสิบดิโอ้ยฉันซื้อปืนหมดแล้วทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมีแต่ปืนอะโถเอ้ยฉันอยากมีเงินเหมือนนายบ้างอะทำไงดีล่ะเนี่ยต้องไปหางานทำแล้วมั้งเอ้ยฉันรู้จักเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะชื่อว่าคิริวคนนี้เก่งเรื่องแฮกระบบต่างๆฉันว่าลงหัวกับมันไปปล้นธนาคารดีกว่ามั้งได้เงินเยอะดีปล้นธนาคารเลยเหรือเพื่อน นั่นมันงานใหญ่เลยนะแกจะเอาด้วยไหมล่ะเอาสิเอาสิฉันจะได้มีเงินไปซื้อรถสักทีเอาละครับตอนนี้ไอ้ชาตินะครับผมกับไอ้แจ็คนะครับผมตอนนี้กำลังรวมหัวกันแล้วนะครับว่าจะไปปล้นธนาคารนะครับแต่ว่ายังไม่มีแฮกเกอร์เลยนะครับผมซึ่งเราจะต้องไปตามหาแฮกเกอร์ก่อนนะฮะอ่าแต่ตอนนี้ขอแฮกรถก่อนได้ไหมไม่มีรถใช้อ่ะแถวนี้มีรถไหมเนี่ย เอาแบบว่าเอ้ยนี่ไงมอไซค์เฮ้ยไปชาติชาติผมเรียกมาไอ้ชาติดีกว่าผมผมเรียกชาติติดปากแล้วไม่รู้ไปทำอะไรมาเหมือนกันตอนแรกจะเรียกเฉดตอนแรกจะเรียกชาติตอนนี้เรียกไอ้ชาติไปแล้วนะครับไอ้ชาติกับไอ้แจ็คนะครับผม มา ขึ้นมาเลยเพื่อน ขึ้นมาเลย เดี๋ยวฉันจะพาไปหาแฮกเกอร์เฮ้ยไม่ใช่ดิไอ้ชาติจะพาไปหาแฮกเกอร์นี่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 ยกล้อยกล้อนี่ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ทีไรนี่จำเป็นต้องยกล้อทุกทีไหมเนี่ยอัน <laughs> ไม่รู้ดิผมผมชอบยกล้อเล่นนี่ครับไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะไปเดี๋ยวเราไปหาแฮกเกอร์ก่อนดีกว่านะครับผม ไปตามหาแฮกเกอร์กันนะครับมีแฮกเกอร์ก็ไม่ได้อยู่ตรงไหนหรอกอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แล้วกูวางแผนไว้แล้ว <laughs> เอ้ยผมวางแผนไว้แล้วว่าต้องมาเจอแฮกเกอร์ตรงนี้นะครับ เอ้ยสวัสดีคิริว จำเราได้เปล่าจำเราได้เปล่าเราภาคแรกที่เราให้นายไปช่วยดิเชีย yo yo what's up yo อ่าฮะอ่าฮะ yo ว่าไงเพื่อนมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าฉันอยากไปปล้นธนาคารนะเพื่อนนายพอที่จะแฮกระบบธนาคารได้ไหมโอ้ยไอเรื่องแฮกระบบระบบเนี่ยฉันถนัดอยู่แล้วบอกมาเลยฉันทำได้หมดอ่ะงั้นดีเลยเพื่อนวันนี้เราไปปล้นธนาคารกันดีกว่าเราจะได้มีเงินไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อปืน <laughs> แล้วมึงหัวเราะทำไม สำหรับการปล้นธนาคารในวันนี้นะครับนะเราก็จะหลีกเลี่ยงการแบบว่าเจอตำรวจนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ธนาคารปิดนะครับผมแต่ว่าเราจะแฮกเข้าไปนะครับนะแฮกยังไงเดี๋ยวก็รู้เรื่องเองนะครับผมแต่ตอนนี้ขอขอวางแผนก่อนนะครับแผนของเราก็จะมีดังนี้นะครับผมเราจะเอารถนะครับผมรถขนเงินนะฮะทำตีเนียนว่ารถขนเงินเนี่ยกำลังขับไปแบบว่าที่ธนาคารนะครับแล้วก็จะเอาเงินไปใส่ธนาคารอะไรประมาณนั้นเนี่ยอ่าประมาณนี้เราเตรียมรถขนเงินไว้แล้วนะครับผมนะคันสีเขียวแบบนี้เลยเหมือนใน Dude Theft Wars ไหมทุกคนโคตรเหมือน <laughs> ใครยังไม่เคยดูคลิปผมเลยก็ไปดูคลิปได้นะครับไปปล้นธนาคารมาได้เงินเยอะมากนะครับผม ไปอ่าเราเล่นเป็นเจ้าแจ็คดีกว่าหรือจะเล่นเป็นคิริวบ้างเบื่อเจ้าแจ็คแล้วว่าผมผมผมเล่นเป็นคิริวดีกว่าดูวันนี้อาวุธครบมือ ดูดิ อาวุธครบมือเลยวันนี้บอกเลยว่าวันนี้เราจะไปปล้นได้เงิน สามพัน ล้านแน่นอนนะครับผมเอาล่ะอย่ามัวรีรอเลยขึ้นรถกันดีกว่านะครับ เอามามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ่าโอเคขึ้นมาแล้วอ้าวไอชาติไอชาติขึ้นทางไหนไอชาติขึ้นข้างหลังนะครับผม อ่าวันนี้สามคนครับไอชาติไอแจ็คไอคิริวเนี่ยเตรียมตัวไปปล้นธนาคารกันแล้วครับผมจังหวะนี้ ไปกันเลย ธนาคารก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับผม อ่าเราจะต้องหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับเพราะว่าเรามีกระสุนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าตังเรามีไม่เยอะนะครับ <laughs> เพิ่งย้ายภาคมายังยังไม่รวยยังไม่รวย ขอหาตังก่อนขอหาตังก่อน วิธีหาตังให้รวดเร็วคือไปปล้นธนาคารนี่แหละทุกคนเออ มันจะได้ตังเร็วหน่อยนะครับเอ่อว่าไปมันต้องไปทางไหนเนี่ย หลงที่หลงทางไปได้ตอนเนี้ย ไม่รู้ธนาคารอยู่ตรงไหนละอ๋อนี่ไงนี่ไงข้างหน้าข้างหน้าเอ้ยขับรถฝ่าไฟแดงว่ะ เอาแล้วไม่มีตำรวจไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีตำรวจก็ก็ดีไปนะครับก็ดีไปโอเคธนาคารอยู่ตรงนี้นี่ครับผม เดี๋ยวเราจอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถให้มันเนียนๆก่อน เลี้ยวตรงนี้เลี้ยวตรงนี้อ่าแล้วก็ กลับมาจอดตรงนี้เลยนะครับ โอเค ถอยมาถอยมา โอเคครับไปลงรถเลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่าเพิ่งถือปืนถ้าถือปืนเดี๋ยวตำรวจรู้เดี๋ยวเดี๋ยวมีประชาชนโทรบอกนะครับ มาเพื่อน ตามเรามาเลยพวกนาย ตามฉันมาตามฉันมา เดี๋ยวฉันจะพาไปแฮกธนาคารนะ เอ้วันนี้ธนาคารปิดใช่ไหม เดี๋ยวแฮกก่อนตุ๊ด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 แฮกก่อนแฮกก่อน อ้าวแฮกแล้วทุกคนประตูเปิดได้นี่เป็นไงโอ้โห โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวแล้วเพื่อนเราไม่เห็นตามมาอ่าตามมาแล้วตามมาแล้ว เดินเนียนๆเข้าไว้เดินเนียนๆเข้าไว้ไม่มีใครสงสัยหรอกเรากับนายนี่แต่งชุดแบบว่าโคตรแจ่มเลย <laughs> ไม่มีใครสงสัยเลย <laughs> low polygon ขนาดนี้ โอเคไม่มีใครสงสัยนะ ไม่มีใครสงสัยโอเคโอเคเดี๋ยวเรามุดตัวเข้าไปข้างในวับอ่าจริงๆประตูตรงนี้มันเปิดไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องทำการมุดเข้ามานะครับอ่าจริงๆชั้นบนนี่ก็สามารถขึ้นไปได้นะแต่ว่ามันไม่มีเงินนะ เงินมันอยู่ตรงนี้ อ่าเงินมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมทำการแฮกก่อน โอเคทำการแฮกก่อนนะ โอเคแฮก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 ระบบแฮกระบบ ตุ๊ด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 โอเคแฮกเรียบร้อยครับเปิดประตูได้นี่ <laughs> รับรองว่ารวยแน่นอนวันนี้มาเพื่อนเดินมาเลยเข้ามาเข้ามา ตามฉันมาเลยเดี๋ยวฉันจะพาเอาเงิน สองพัน ล้านนะบอกเลยว่ารวยซื้อบ้านซื้อรถได้แน่นอนนะ อ่าแต่ว่าตรงนี้นี่สิ ตรงนี้นี่เราจะเปิดยังไง อ่า <laughs> แล้วก็แล้วก็แฮกแฮกก่อนแฮกก่อน ตรุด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 แฮกระบบแฮกระบบผมรู้สึกตรงนี้จะแฮกไม่ได้แล้วเพื่อนไอ้เพื่อนเพื่อน ฉันว่าฉันแฮกตู้นิรภัยไม่ได้ป่ะเพื่อนอ้าวงานงอกเลยแบบนี้แล้วก็มาเสียเวลาเปล่าสิเพื่อนไม่หรอกมั้งฉันว่านะเอาระเบิดยัดไปเลยน่าจะดีกว่าเอางั้นเลยเหรอเอาเอางั้นก็พวกนายก็ออกออกไปหน่อยออกเหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อยเพราะว่าระเบิดมันค่อนข้างแรงนะอ่า เอาระเบิดติดไปเลยครับ เอาระเบิดติดไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยทุกคนสามสองหนึ่งเปิดประตูโอเคประตูเปิดแล้วแล้ว เปิดแล้วก็ปิดแล้ว <laughs> เอ้ยเพื่อนฉันเข้าไปช้าไปหน่อยวะ <laughs> ประตูมันปิดหนีอ่ะโอ้ my god เออเราเราเราต้องเราต้องรีบเข้าไปอีกนิดนึงนะนะเดี๋ยวเอาใหม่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  เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> ประตูมันเปิดแล้วมันก็ปิดเอาสามสองหนึ่งไปฮึบโอเคเพื่อนมาเลยมาเลยเข้ามาเข้ามา เข้ามาเพื่อนเข้ามาแล้วประตูมันจะปิดหนีแล้วเข้ามาเดี๋ยว เข้ามาข้างในเออประตูโอ้โหประตูนี่ปิดง่ายมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราแฮกประตูนี้ต่อนะครับผมแฮกประตูนี้ต่อโอเคตรุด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 โอเคครับแฮกเสร็จแล้วเปิดประตูได้อ๋อ <laughs> เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวจะพามาเอาเงินโอ้โหเงินเยอะมากครับทุกคน เงินเยอะมากเอาแฮกแฮกแฮกต่อแฮกต่อตรุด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 โอเคเรียบร้อยแฮกเสร็จแล้วโอ้โห ดูว่าเงินโคตรเยอะเลยทุกคน เราจะรวยกันแล้วครับจังหวะนี้เนี่ยฮะอ่าเพื่อนเพื่อนมาช่วยกันแบกเงินช่วยกันแบกเงินมาเอาเงินใส่กระเป๋ากันเร็ว <laughs> เงินเพียบเลยนะฮะมีแต่เงินเต็มไปหมดเลยนะครับโหกี่ล้านวะเนี่ย โอ้โหน่าจะประมาณร้อยล้านได้นะครับเพราะว่ากองมันสูงมากนะครับผม โอ้สุดยอดเลยฮะ เยอะจริงเยอะจริงแบบนี้เราจะเอากลับกันหมดไหมเนี่ยโอ้โหเยอะมากครับคิริวนายเก่งมาก นายเป็นแฮกเกอร์ที่สุดยอดจริงนะเอ้ยเสียงอะไร เดี๋ยว อ้าวงานเข้าแล้วเพื่อน ไอ้ที่ฉันแฮกระบบไปเมื่อกี้ที่ฉันใช้ระเบิดไปอะเพื่อน ตำรวจรู้แล้วเพื่อนเอาไงดี เราต้องเตรียมปืนแล้วล่ะเพื่อนเอ้ย <laughs> เอาเงินใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วไปเพื่อนไปลุยกันดีกว่าตำรวจมาแล้วไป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  เอาเดี๋ยวเพื่อนออกมาไม่ได้โอเคไปไปออกไปเพื่อนไป ไปเร็ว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  ไปลุยกับตำรวจกันก่อนดีกว่านะครับผมจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา ยิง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  โอ้ตำรวจมาเพื่อนไป ยิงมันยิงมัน ยิงมัน ไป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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปัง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 ไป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  ยิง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 โอ้ตำรวจเพียบเลย เอ้ยเพื่อนช่วยฉันยิงหน่อยพี่เพื่อน เพื่อนไม่ค่อยช่วยยิงเลยอะ ไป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 แล้วไปแล้วผมหนีแล้วโอ้โหตำรวจมาเพียบเลย <laughs> ตำรวจมาเพียบเลยเดี๋ยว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  โอ้โหเดี๋ยวไอ้สองคนนี้ไปทำอะไรอยู่เนี่ยขึ้นรถหนีกันดีกว่าเร็วเร็วเร็วทุกคนขึ้นรถหนีขึ้นรถหนีขึ้นรถโอ้จังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับตำรวจมาเพียบเลยไปหนีหนีหนี โอ้โหรถ <laughs> รถขนเงินโคตรอืดเลย โอ้ my god เราจะหนีไทยไปเนี่ยงานเข้าแล้ว อุตส่าห์ได้เงินมาเป็นกองเลยนะ ตำรวจมาเพียบเลย <laughs> ไปหนีตำรวจกันแล้ว ไม่อยู่แล้วครับอยู่ทำไมล่ะครับ จังหวะนี้ในตัด forever ครับผม ไปกันเลยโอ้โหหน่วยสวัสดโอ้ยชนไปเต็มๆ หน่วยสวัสดดักทางเลยฮะ อารมณ์แบบว่า ดัก ดักทั่วหมดตอนนี้ เออชนไปเลยชนไปเลย ไปไปไปในตัด forever ครับในตัดไม่มีวันหมดครับผม ไปเลยไปเลยไปเลยวู้ฮู้ อิ๊ว <laughs> โอ้ยรถคว่ำรถคว่ำ ไปไปไปหนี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 โอ้แล้วรถช้าแบบนี้ผมว่าน่าจะหนีไม่รอดว่ะต้องพิมพ์สูตรพิมพ์สูตรพิมพ์สูตรรถเร็วก่อนไปไปสูตรรถเร็วมาแล้วจังหวะนี้ พุ่งไปเลยลูกพ่อ ไปหนีตำรวจกัน ผมไม่อยู่แล้วจังหวะเนี้ยอยู่ทำไมหนีดีกว่าหนีดีกว่า
Two thousand years later.
เอาละครับ หลังจากที่เราหลบหนีตำรวจได้แล้วนะครับเราก็ต้องหาที่กบดานก่อนนะครับผม เอารถมาจอดไว้ตรงนี้ดีกว่า เออรถจอดไว้นี่รถจอดไว้นี่ อ้าวไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น โอเคเดี๋ยวเรามาแบ่งเงินกันดีกว่าเพื่อนมามาเพื่อนเพื่อนตามมาตามมา มาทางนี้มาทางนี้ อ่าตำรวจไม่น่าเห็นแล้วทุกคนตำรวจไม่น่าเห็นเรามาวิ่งเรามาแบ่งเงินกันดีกว่านะครับผมเงินที่เราได้มานี่ก็โอ้โหต้องแบ่งกันนะเนี่ยแต่ละคนคือเหนื่อยเท่ากันหมดนะครับแต่รู้สึกว่าไอ้แจ็คจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนสรุปว่าแบ่งได้คนละเท่าไหร่วะเพื่อนเอาล่ะจากเงินที่เราขนมานะแบ่งกันได้คนละหนึ่งร้อยล้านอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอาเองนะฉันขอตัวละโอเคเพื่อนขอบใจมากนายนี่สุดยอดจริงๆเลยนายคือแฮกเกอร์อันดับหนึ่งของ Grand Theft Auto Dude ภาคห้าเลยว่าแต่นายจะไปไหนต่อเหรอคิริวฉันว่าฉันจะไปซื้อรถอ่ะฉันไปด้วยสิได้เลยเพื่อนแล้วนายจะไปไหมแจ็คว่าฉันขอไปนอนพักก่อน ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะเพลียเหลือเกินโอเคตามสบายเอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราไปปล้นธนาคารเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาเงินนะครับไปใช้กันดีกว่านะครับตอนนี้คิริวบอกว่าอยากได้รถ เจ ดี เอ็ม สักคันหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูซิว่าเจ้าคิริวจะไปซื้อรถรุ่นอะไรนะครับนะไอชาติมาด้วยนะครับผมไอชาติมาด้วยไอชาติบอกไม่รู้จะไปไหนนะไม่รู้จะไปใช้เงินที่ไหนนะเออเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยต้องมาให้ได้นะครับเพราะว่าที่นี่เขามีช่างเจ๋งๆอยู่นะครับอ่านั่นก็คือช่างอั๋นนั่นเองนะครับผมเบรกเลยเอ่อสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับมีธุระอะไรหรือเปล่าอ๋อที่ผมโทรมาสั่งรถไว้อะครับไม่รู้ว่ารถได้หรือยังอ๋อได้แล้วครับของดีอยู่หลังร้านเดี๋ยวผมไปเอาไปให้รับรองว่าคุณลูกค้าต้องติดใจแน่นอนนะของดีมักอยู่หลังร้านนะนะนะนี่คันนี้เลยครับผมมา GTA ทั้งทีไม่ขับคันนี้ไม่ได้นะครับนี่คันนี้เลยรับรองว่าคุณลูกค้าต้องถูกใจแน่นอนนะครับนี่ไปไปไปนี่คุณลูกค้าเป็นไงคุณลูกค้าถูกใจหรือเปล่านี่บอกเลยว่าคุณลูกค้าต้องชอบแน่นอนนี่คือนิสสันสกายไลน์หรือว่านิสสัน จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ นั่นเองนะครับผมถ้าใครไม่รู้จักก็รถ Paul Walker อะทุกคนนะไม่นี่รถ Paul Walker เลยนะครับผมคันนี้นี่ในไทยนี่ราคาแบบโดดมากนะฮะเนื่องจากว่ามันไม่สามารถนำเข้ารถมือสองได้แล้วนะฮะโอ้โหราคานี่พุ่งปรี๊ดนะครับผมโอ้โหถูกใจมากเลยครับใจมากเลยถูกใจมากเลยว่าแล้วก็จ่ายเงินดีกว่านะครับผมอ่ะจ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงินค่ารถก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ไปชาติไปซิ่งรถกับฉันดีกว่าเออว่าแต่มันแต่งได้ไหมเนี่ยแต่งได้อยู่แล้วครับคุณลูกค้าก็แค่ใช้เมนูนี่อัลตร้าบูครับผมนี่เดี๋ยวเราไปซิ่งรถกันเพื่อนไปครับพาขี้เลียวกับไอชาติไปซิ่งรถก่อนดีกว่านะครับผมโอ้โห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 มันจะแรงไปไหนอะรถแรงมากทุกคนโอ้โหรถแรงมากโอ้โหรถแรงจัดอะครับแรงจัดนะครับวิ่งสามร้อยฮะโอ้ my god อะไรจะขนาดนั้นโอ้โหโอ้โหโดดเลยครับจังหวะนี้ <laughs> แรงโคตรแล้วดูฝากระโปรงเปิดไปแล้ว <laughs> แรงแบบแรงจริงๆอะแรงอย่างเดียวเลี้ยวไม่ได้ <laughs> เฮ้ยคีริวนายจะพาฉันไปตายไหมเนี่ยเฮ้ยนายไม่น่าจะตายหรอกเพื่อนเชื่อฉันฉันขับรถแบบว่าเก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะไปไปไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยทุกคนโอ้โหไปฮะ <laughs> เร็วจังสี่ร้อยสี่ร้อยครับโอ้โหซิ่งจัดไปไปโอ้โหมี drift โชว์ไปทีนึงโอ้โหเกือบเกือบคว่ำเกือบคว่ำโอ้โหไปไปไปโอ้โหจังหวะนี้เนตัสไปทีโอ้โหห้าร้อยไปแล้ว <laughs> ห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะโอ้โหเลี้ยวไม่ได้ครับจังหวะนี้โอ้ยแหกข้างเออ ลงข้างทางไปแล้ว โอ้โหแรงจัดครับแรงจัด นี่นะครับไปปล้นธนาคารมาแล้วมีเงินแล้วทุกคน มีเงินเรามีเงินเราไปซื้อรถแล้วนะครับผม อ่าสามารถซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรได้หมดนะจังหวะนี้ ในตัดสิ ไป วู้ โคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรอันตราย เฮ้ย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 เดี๋ยวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เออสภาพรถดูไม่ได้เลยนะคิริว <laughs> สภาพรถเยินมากอ่ะ โอ้โหดู ขับแบบว่าไม่บรรยะบรรยังเลยเนี่ย อ้าว อ้าว <laughs> อ้าว อ้าว พังไปแล้วรถ <laughs> พังไปแล้ว อะไรกันนี่ อาร์ บี ยี่สิบหกไม่เห็นแรงอย่างที่คิดเลยเนี่ยคิริวฉันว่านายน่าจะไปทำใบขับขี่นะ
Hope all's well.